นิชิโนะยังหวังดีกับทีมชาติไทย ต้องแก้สิ่งนี้หากจะสู้กับระดับเอเชีย ปรีวิวไทยลีกเมืองทองเจอสุพรรณ บี จี บุรีรัมย์บอกเลยมันแน่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกันแบบสบายๆเช่นเคย คลิปนี้มีเรื่องของทีมชาติไทยกันด้วย น่าสนใจอย่างมากรวมถึงฟุตบอลไทยลีกที่จะแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้นะครับ แต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชม ช่วยการกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ หกหมื่น sub ไปด้วยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ ช่วงแรกของคลิปนี้ไปพูดถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับ อย่างที่ทราบว่าในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นกระแสที่พูดถึงเป็นอย่างมากนะครับ เกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของอากิระนิชิโนะอดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทยชาวญี่ปุ่นนะครับ ก่อนที่เขาจะเดินทางกลับไปที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางสื่อมวลชนของฟุตบอลไทยในหลาย ๆ ที่ทั้งเว็บไซต์โกประเทศไทยพี่เจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของทีมชาติไทยทำไมยังไม่พัฒนาไปสู้กับระดับเอเชียสักทีรวมถึงผลงานช่วงหลังไม่ดีนะครับ ซึ่งนิชิโนะเขาเป็นคนญี่ปุ่นเขาพูดตรงอยู่แล้วนะครับ คุณจะสังเกตเห็นนะเวลาโค้ชญี่ปุ่นเขาพูดถึงการทำงานต่างๆ เขาจะพูดตรงอย่างเช่นทากิที่เคยพูดถึงเชียงราย เช่นเดียวกับนิชิโนะเขาก็พูดถึงประเด็นต่างๆ เกี่ยวกับการมาทำทีมชาติไทยแต่ไม่ประสบความสำเร็จ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงได้เห็นบทสัมภาษณ์ต่างๆแล้วนะครับ ซึ่งผมจะมานำบทสรุปที่นิชิโนะพูดถึงทีมชาติไทยมาฝากกันว่านิชิโนะเขาพูดอะไรและทีมชาติไทยต้องแก้ตรงไหนบ้าง ซึ่งนิชิโนะเขาพูดตรงๆจริงนะครับว่าปัญหาของทีมชาติไทยในตอนนี้มันมีตรงไหนและจะแก้ยังไง ซึ่งผมมองว่าเป็นสิ่งที่ดีและมันก็บ่งบอกว่านิชิโนะเขายังหวังดีกับวงการฟุตบอลไทย ยังหวังดีกับทีมชาติไทยนะครับ ก่อนเขาจะโดนไล่ออกเนี่ยเขาก็ยังมีความคิดที่จะอยากทำทีมชาติไทยให้ประสบความสำเร็จต่อนะครับ แต่ด้วยผลงานที่ต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาไม่ดีจริงๆทำให้เขาก็ต้องโดนแยกทางไปนะครับ นี่มันก็เป็นวิถีฟุตบอล ตอนนี้นิชิโนะก็กลับไปที่ญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อย แต่ทว่าทีมชาติไทยก็ต้องเดินหน้าต่อ มาพูดถึงปัญหากันหน่อยนะครับ ที่นิชิโนะพูดถึงทีมชาติไทยที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ ที่ผมเห็นด้วยเนี่ยมีอยู่ สี่ถึงห้า ประเด็น เรามาแสดงความคิดเห็นกันหน่อย อย่างแรกเลยที่นิชิโนะมองว่าทีมชาติไทยตอนนี้มีปัญหามาก คือการเตรียมทีมนะครับ คืออย่างที่ทราบว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะมีเรื่องให้พูดถึงเกี่ยวกับการเตรียมทีมก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ว่าโอ้โหเวลาซ้อมน้อย นักเตะรวมตัวกันน้อย ส่งผลให้ผลงานไม่ดี ทั้งชุดใหญ่และก็ชุดเล็กนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่มีมานานและสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ แก้ไม่หายสักที ซึ่งนิชิโนะเขายืนยันเลยว่า ทีมชาติไทยของเราเนี่ยไม่ค่อยให้ความสำคัญกับ ฟีฟ่าเดย์นะครับ เห็นได้ชัดว่า ฟีฟ่าเดย์ของทีมชาติไทยในตอนนี้ไม่มีนะ อาจจะเป็นเพราะด้วยปัจจัยต่างๆ แต่สุดท้ายนะครับ เมื่อไม่มี ฟีฟ่าเดย์ทีมชาติไทยเราก็ไม่ได้มีเวลาเตรียมทีมเตรียมตัวต่างๆ ฟีฟ่าเดย์ครั้งสุดท้ายของทีมชาติไทยเนี่ยก็จะมีอุ่นเครื่องกับไทยลีกออลสตาร์แล้วก็ไปแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย สาม แมตช์ หลังจากนั้นทีมชาติไทยของเราก็ไม่ได้มีการเตรียมทีมเลยนะครับ ซึ่งผมพูดตามตรงนี่คือปัญหาใหญ่ของวงการฟุตบอลไทย เราไม่ค่อยให้ความสำคัญกับ ฟีฟ่าเดย์นะครับ คือตอนนี้เราจะมุ่งเป้าไปที่ว่าทีมชาติไทยเราต้องเก็บตัวให้เยอะ เจ็ดถึงหนึ่ง เดือน ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมว่าเราควรมาตีความหมายใหม่นะครับ จริงๆทีมชาติไทยของเราเนี่ยไม่ต้องเก็บตัวแบบเป็นเดือน สอง เดือนก็ได้นะครับ ผมเห็นโค้ชทุกคนออกมาพูด แต่ที่โค้ชทีมชาติไทยทุกคนต้องการคืออะไรรู้ไหมครับ คือ ฟีฟ่าเดย์คือช่วงนี้นะครับ โค้ชทุกคนต้องการให้ประเทศไทยหรือวงการฟุตบอลไทยของเราเนี่ยจัด ฟีฟ่าเดย์ตามสากลของทั่วโลก เพราะโปรแกรม ฟีฟ่าเดย์มันสำคัญนะครับ เพราะทีมยักษ์ใหญ่ของโลกใบนี้ต่างก็ใช้ ฟีฟ่าเดย์ในการเตรียมทีมต่างๆ คือจริงๆทีมชาติไทยถ้าเรามี ฟีฟ่าเดย์ตรงตามทุกกำหนดเนี่ยได้มีเวลาให้นักเตะมารวมตัวฝึกซ้อมมาอุ่นเครื่องต่างๆ ทั้งทีมชาติไทยชุดใหญ่และชุด ยู ยี่สิบสาม เนี่ยถ้ามันมีตลอดนะครับ เก็บตัวมาตลอดในช่วงที่ผ่านมา มีได้อุ่นเครื่อง มีได้ให้เตะมารวมตัวฝึกซ้อม ไอ้ปัญหาที่บอกว่าการเตรียมทีมน้อยมันจะหมดไป เพราะทุกๆสองหรือสามเดือน เราจะมี ฟีฟ่าเดย์ให้นักเตะมาร่วมทีมชาติไทย ได้มีการฝึกซ้อมแท็กติก มีการฝึกซ้อมเข้าใจ และพอก่อนจะเริ่มทัวร์นาเมนต์ ถ้าเกิดเราซ้อม ฟีฟ่าเดย์กันมาตลอดเนี่ย มันไม่ต้องเก็บตัวเป็นเดือนก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์นะครับ มา ห้าหก วัน ผมว่านักเตะก็พร้อมแล้ว เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเขาได้มีเวลาอยู่กับโค้ชทีมชาติไทย ได้มีเวลาอยู่กับเพื่อนร่วมทีมทีมชาติไทย มันก็ทำให้ทุกคนเข้าใจกัน แต่นี่ทีมชาติไทยของเราเนี่ย ตั้งแต่จบบอลโลกรอบคัดเลือกมาเนี่ย ไม่มี ฟีฟ่าเดย์เลยนะครับ และกำลังจะลงเล่นฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับในช่วงปลายปีนี้ คือถ้าเกิดมันมี ฟีฟ่าเดย์ให้ลองทีมต่างๆเนี่ย ผมเชื่อว่าเก็บตัวก่อนแข่ง หก หรือ ห้า วัน ผมว่าเราก็จะยังคงได้อยู่ แต่พอไม่มี ฟีฟ่าเดย์เท่ากับทีมชาติไทยของเราในช่วงที่ผ่านมาคือศูนย์นะครับ เราไม่ได้มีการเตรียมทีม เพราะฉะนั้นจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ เราก็เลยต้องมีการเก็บตัวเป็น สิบ วันไง เพราะว่า ตั้งแต่ตอนที่จบบอลโลกรอบคัดเลือก เราไม่มีการเตรียมทีม เราเหมือนมาเริ่มต้นใหม่นะครับ อันนี้คือปัญหาใหญ่ เพราะว่าถ้าเกิดเรามี ฟีฟ่าเดย์เนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยเตรียมทีมอย่างต่อเนื่อง ผมว่าโค้ชทุกคนเนี่ยไม่ได้ต้องการเก็บตัวเป็นเดือน สอง เดือน ในฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยมันยากแล้ว แต่เขาต้องการ ฟีฟ่าเดย์ให้ตามหลักการสากลของโลกครับ เพื่อให้เขาได้มีเวลาเอานักเตะมารวมตัวฝึกซ้อม ได้มีเวลาเตรียมทีมต่างๆเหมือนกับทีมชาติอังกฤษทีมชาติเยอรมันครับคือผมว่าโค้ชต้องการอย่างนี้ซึ่งเมืองไทยเราไม่ค่อยความสนใจกับ FIFA Day เยอะเท่าที่ควรนะครับจริงอยู่อาจจะมีหลายปัญหาแต่สุดท้ายผมมองว่ามันจะต้องมีทางแก้ให้ทีมชาติไทยมารวมตัวกันสองเดือนครั้งในช่วง FIFA Day ในเมื่อเอาชาติอื่นมาอุ่นเครื่องไม่ได้ก็อุ่นเครื่องกับทีมในไทยลีกนะครับอย่างที่เคยทำอย่างนครปฐมอุ่นเครื่องกับไทยลีกออลสตาร์อย่างน้อยก็ได้ประโยชน์นะครับนักเตะได้มีการคุ้นเคยกันแต่ปรากฏว่าในช่วงที่ผ่านมาไม่มีแล้วพอจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เนี่ยเรียกได้ว่าเราไม่มีการเตรียมตัวมาก่อนเนี่ยมันก็ไปเป็นเรื่องยากนะครับเป็นปัญหาใหญ่จริงเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยผมมองว่าเราต้องมี FIFA Day ให้ได้บ่อยๆและทำให้ต่อเนื่องคือเราก็มีแหละแต่แค่เราทำให้ต่อเนื่องอ่ะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญนะครับที่จะต้องมีปีหน้าเนี่ยผมมองว่า FIFA Day เราต้องวางแผนเลยว่าเดือนนี้อุ่นเครื่องกับใครบ้างจะเรียกนักเตะมาเก็บตัวฝึกซ้อมเพราะมันจะทำให้ทีมชาติไทยมีการเตรียมทีมอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ในมุมมองของผมคือเราต้องมี FIFA Day แล้วปัญหาการเตรียมทีมการรวมตัวฝึกซ้อมที่มีไม่เยอะมันจะหมดไปถ้าเกิดเรามี FIFA Day ตามหลักการสากลของโลกนะครับผมคิดเห็นอย่างนั้นนะอันนี้เรื่องแรกที่นิชิโนะพยายามจะพูดพยายามจะเอ่ยถึงและผมนำมา สรุปให้ฟังนะครับ จากนั้นนะครับเรื่องที่สองที่นิชิโนะออกมาพูดก็คือนักเตะไทยต้องปรับทัศนคติให้ดีขึ้นคือนิชิโนะเขาบอกว่านักเตะไทยเนี่ย ชอบที่จะพึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมาถึงแล้วไม่ได้พัฒนาไปต่อคือดีแล้วก็ดีแค่นี้แต่ดีแล้วไม่ดีไปต่อเนื่องมีไม่กี่คนที่ดีไปต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะไทยต้องปรับทัศนคติตรงนี้ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดไม่ใช่เล่นฟุตบอลไปแค่วันต่อวันต้องวางอนาคตและต้องวางเป้าหมายให้ได้ไกลเหมือนพวกนักเตะญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้อันนี้คำพูดของนิชิโนะนอกจากนี้นะครับเขายังบอกว่านักเตะไทยเนี่ยต้องมีทัศนคติแบบพี่มุ้ยธีรศิลป์พี่เจชนาทิพย์พี่อุ้มธีรทรที่กล้าออกไปเล่นฟุตบอลต่างประเทศให้เยอะขึ้นเพราะมันจะทำให้ทัศนคตินักเตะไทยดีขึ้นและมันจะเป็นการเปิดโลกให้กับนักฟุตบอลไทยและอีกอย่างนักฟุตบอลไทยจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเขาชื่นชอบกับนักเตะไทยที่กล้าออกจาก comfort zone ไปค้าแข้งต่างประเทศเป็นสิ่งที่ดีมากและนักเตะหลายๆคนก็ทำได้ดีเพียงแค่ว่านิชิโนะบอกว่าเป็นส่วนน้อยเท่านั้นเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยในมุมมองอย่างที่แฟนฟุตบอลชาวไทยหรือคนในวงการฟุตบอลไทยก็เชียร์คือนักเตะไทยควรจะไปเล่นฟุตบอลต่างประเทศให้เยอะขึ้นนะครับก็ดูอย่างพี่อุ้มพี่เจดิโอ้โหเขาไปอยู่นู่นฝีเท้าเขายกระดับและกลายเป็นที่ยอมรับเป็นที่พูดถึงในระดับเอเชียนะครับแล้วก็ฝีเท้าเขาพัฒนาไปได้ไกลจริงๆและมันจะมาช่วยยกระดับทีมชาติไทยได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะรวมถึงอย่างที่บอกครับทัศนคตินักเตะไทยต้องปรับให้ดีขึ้นแล้วกันต้องพัฒนาตัวเองอย่างตลอดอย่างที่นิชิโนะบอกมาอันนี้ผมเชื่อว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยก็เห็นด้วยคือแฟนบอลไทยให้กำลังใจนักเตะไทยเต็มที่อยู่แล้วนะครับอยากให้พวกเขาประสบความสำเร็จและพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นผมพูดอยู่เสมอนะครับว่าเราต้องไป ค้าแข้งต่างประเทศเยอะๆเป็นการเปิดโลกกว้างเป็นการพัฒนาฝีเท้าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญจริงๆสำหรับนักฟุตบอลไทยนะครับถ้ามีนักเตะอย่างพี่อุ้มธีราทรพี่เจชนาทิพย์พี่มุ้ยธีรศิลป์หรือสัสลักษณ์ไหประโคนเยอะขึ้นเรื่อยๆผมว่าทีมชาติไทยจะแข็งแกร่งขึ้นถ้าในวันนั้น ทีมชาติไทยของเรา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงหรือตัวสำรอง มาจากการค้าแข้งต่างประเทศให้เยอะๆผมว่าเราจะมีฟุตบอลทีมชาติไทยที่พัฒนาขึ้นอันนี้ผมก็มองเห็นด้วยกับนิชิโนะเหมือนกันนะ นอกจากนี้นะครับทางฝั่งของนิชิโนะเขาบอกว่า ทีมชาติไทยกับฟุตบอลลีกต้องควบคู่ไปด้วยกันเพราะที่ผ่านมาที่ทีมชาติไทยผลงานไม่ค่อยดีเนี่ยต้องบอกว่าการทำงานของทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ค่อยควบคู่กันคือนิชิโนะบอกว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลอาจจะมีการพูดคุยกับสโมสรน้อยไปหน่อยก็ทำให้เรื่องของการนักเตะต่างๆเนี่ยก็เลยทำให้ยากอันนี้เป็นสิ่งที่นิชิโนะจะสื่อว่าไทยลีกกับทีมชาติไทยต้องเดินไปควบคู่กันถึงจะทำให้ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จนะครับอันนี้อีกหนึ่งมุมมองของอากิระนิชิโนะและที่น่าสนใจนะครับสำหรับอากิระนิชิโนะที่พูดถึงก็บอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยต้องเรียกได้ว่า พูดถึงความหวังในอาเซียนให้น้อยลงและก้าวไปอยู่ในระดับเอเชียให้มากขึ้นคือนิชิโนะบอกว่าฟุตบอลซีเกมหรืออะไรต่างๆที่อาจจะไม่ได้ใช่เป็นมืออาชีพแบบเต็มๆเตะในพื้นสนามที่ไม่ดีหรือเรียกได้ว่าเตะเวลาที่ไม่ดีที่มันสุ่มเสี่ยงต่อทำให้นักเตะอาการบาดเจ็บเนี่ยทีมชาติไทยต้องลดรายการพวกนี้ให้น้อยลงและไปคิดกับการต่อสู้ในระดับเอเชียให้มากขึ้นอันนี้เป็นคำพูดของอากิระนิชิโนะนะครับอันนี้ผมฟังมาจากช่องพี่เจคิดไซโคงนะเขาบอกว่าเราต้องไปคิดว่าจะสู้กับในเอเชียยังไงเราต้องไปสู้ตรงนั้นและอย่ามองกับในอาเซียนเยอะเกินไปเพราะที่ผ่านมาเนี่ยบอลไทยมองในอาเซียนเยอะเกินไปอันนี้เป็นคำพูดของอากิระนิชิโนะนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาพูดออกมาก่อนที่จะกลับประเทศญี่ปุ่นก็เรียกได้ว่าพูดจัดเต็มในหลายๆอย่างและเขาก็บอกว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ต้อง โฟกัสให้กับทีมชาติไทยแบบเต็มที่ให้ความสำคัญกับทีมชาติไทยเพราะนิชิโนะก็บอกว่านักเตะไทยเนี่ยมีฝีเท้าที่ดีแต่แค่การทำงานต่างๆวางโปรแกรมต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ตรงกับที่ทุกอย่างจะทำให้ราบรื่นเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอุปสรรคของทีมชาติไทยในช่วงที่ผ่านมาแต่นิชิโนะก็เชื่อว่าฟุตบอลไทยพัฒนาได้แต่ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันสมาคมกีฬาฟุตบอลต้องให้ความสำคัญกับทีมชาติไทยให้เยอะมากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของอากิระนิชิโนะที่ผมนำมาพูดคุยกันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจและก็มันเป็นเรื่องที่เป็นความจริงเลยนะครับที่นิชิโนะพูดมาทั้งเรื่องของการเตรียมทีมฟีฟ่าเดย์ที่ทีมชาติไทยก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญ นักเตะไทยถ้าเกิดอยากจะประสบความสำเร็จก็ต้องไปค้าแข้งต่างประเทศให้เยอะเหมือนพี่เจชนาทิพย์พี่อุ้มธีราทรบุญมาทันและทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันนะครับก็คือนิชิโนะเขาก็ยังหวังดีกับทีมชาติไทยวงการฟุตบอลไทยนะครับเขาก็รู้สึกมีความสุขแหละที่มาทำทีมชาติไทยแต่ด้วยอุปสรรคต่างๆแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถประสบความสำเร็จในทีมชาติไทยได้ก็เป็นวิถีของฟุตบอลเลยต้องแยกย้ายกันไปนะครับก็หวังว่าบทสัมภาษณ์ของนิชิโนะที่เขาได้นำเสนอแนวคิดต่างๆจะทำให้ทีมชาติไทยของเราได้เอากลับไปแก้ไขไปปรับปรุงและคนในวงการฟุตบอลไทยช่วยกันเพราะทีมชาติไทยยังไงซะแฟนบอลชาวไทยก็ให้กำลังใจเต็มที่และวันไหนที่ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จแฟนฟุตบอลชาวไทยก็มีความสุขอันนี้คือเป็นเรื่องจริงนะครับและเกิดทีมชาติไทยประสบความสำเร็จ วงการฟุตบอลไทยก็เป็นที่พูดถึงเยอะมากขึ้นนะครับก็ฝากทุกคนช่วยกันตอนนี้มาดามแป้งที่เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยเขาก็ทุ่มเทเต็มที่ทุ่มเทสุดความสามารถและคราวนี้ก็เป็นทางฝั่งสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ต้อง support การทำงานอย่างเต็มที่ทั้งมาโน่โพกิ้งมาดามแป้งรวมถึงนักเตะก็รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับทีมชาติไทยหลังจากนี้ครับแล้วก็มาไปรีวิวสั้นๆศึกฟุตบอลไทยลีกในสัปดาห์นี้กันหน่อยมีหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับไปเริ่มกันที่เมืองทองเจอกับสุพรรณบุรีเกมนี้เมืองทองไม่มีทางเลือกอื่นต้องเก็บสามคะแนนให้ได้นะครับเพราะเกมล่าสุดบุกไปแพ้บุรีรัมย์มาเกมนี้เมืองทองจะไม่มีมาริโอยูรอฟสกี้คุมทีมข้างสนามเพราะว่าไปติดโทษแบนนะครับโดนใบเหลืองสองใบห้ามคุมทีมข้างสนามหนึ่งเกมตามมาริโอก็ยืนยันว่าถึงแม้จะคุมทีมข้างสนามไม่ได้แต่เขาก็จะทำสุดความสามารถและเขาจะอยู่กับนักเตะแน่นอนโดยเฉพาะไปอยู่บนสแตนและคอยให้กำลังใจนักเตะก็ถือว่าเป็นโค้ชที่ passion สูงจริงๆนะครับเกมนี้เมืองทองถือว่าพร้อมนะกรวิทยาสาก็กลับมาซ้อมกับทีมเมืองทองและหลังจากไปช่วยทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม มาก็อดิศักดิ์ไกรสอนอาการบาดเจ็บก็ดีขึ้นและเพราะฉะนั้นวันนี้พร้อมมากสำหรับเมืองทองนะครับขณะที่สุพรรณมีปัญหาเยอะมากนักเตะหลายๆคนที่ยืมจากเมืองทองก็ไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมนี้เพราะฉะนั้นเป็น นัดที่เมืองทองต้องเก็บสามแต้มให้ได้นะครับและแฟนบอลเข้ามาชมได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจและผมคิดว่าเมืองทองก็น่าจะชนะสุพรรณได้นะครับเกมนี้แล้วก็อีกหนึ่งคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับ บี จี เจอกับบุรีรัมย์ บี จี อยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังดีและได้รับข่าวดีคือดิโอโก้หลุยส์ซานโตนะครับกองหน้าตัวเก่งกลับมาซ้อมได้แล้วและลุ้นมีชื่อในเกมเจอกับบุรีรัมย์ขณะที่นักเตะตัวหลักก็พร้อมหมดนะครับวิกเตอร์คาโดโซอังเดสตุนเยสขาดแค่จักรพันธ์ไพสุวรรณที่เจ็บขณะที่กองหน้าตัวเป้าอย่างพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดากำลังฮอตเพราะฉะนั้น บี จี ตอนนี้กำลังมั่นใจและมาเจอกับบุรีรัมย์ที่กำลังมั่นใจนำเป็นจ่าฝูงชนะต่อเนื่องมาเกือบจะสิบเกมแล้วนะครับสำหรับบุรีรัมย์แข็งแกร่งอย่างมากเกมรับเหนียวเกมลุกก็คมซามูเอลโรซ่ากำลังดีสุประชัยกำลังมานะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเกมนี้มันมาก คือเกมนี้ถ้า บี จี จะกลับมาสู่เส้นทางลุ้นแชมป์นะต้องเอาชนะบุรีรัมย์ให้ได้และถ้าเกิดเขาชนะบุรีรัมย์ได้และไปเก็บเกมนัดตกค้างที่เจอกับหนองบัวเนี่ย บี จี จะมีคะแนนเท่ากับบุรีรัมย์เลยนะครับลุ้นแชมป์มันแน่แต่ถ้าบุรีรัมย์บุกชนะ บี จี บอกเลยว่าเส้นทางการเป็นแชมป์ของบุรีรัมย์ค่อนข้างสดใส เพราะว่าถ้าเกิดบุรีรัมย์ชนะ บี จี เท่ากับว่าแชมป์เก่ายังเอาบุรีรัมย์ไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นรอดูผมคิดว่าคู่นี้มีสิทธิ์จบเสมอสูงมากนะครับแต่ผมเชื่อว่า บี จี ในบ้านเขาก็แข็งแกร่งแต่บุรีรัมย์ก็โอ้โหมาดีมากๆผมว่าเป็นเกมที่สนุกและเดาสกอร์ยากมากๆก็ติดตามนะฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์นี้น่าดูทุกคู่เลยนะครับนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ในช่องต้องซุยกันด้วยมุ่งสู่ หกหมื่น ซับไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ